Pumfollow สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูการเพิ่มยอดวิว ไอ จี ค่ะ รูปนี้คือรูปก่อนเพิ่มยอดวิวค่ะ และรูปนี้คือรูปหลังจากเพิ่มยอดวิวเสร็จแล้วทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกแอดไลน์มาที่ Pumfollow ก็จะพบกับร้านค้าค่ะ เพื่อนๆสามารถแจ้งแอดมินได้เลยค่ะว่าต้องการอะไร ซึ่งวันนี้ลูกค้าต้องการเพิ่มยอดวิวใน ไอ จี ค่ะ ในราคาเริ่มต้นแค่หลักสิบเท่านั้นค่ะ แอดมินจะทำการรวมยอดที่ต้องชำระให้เราค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำการชำระเงินไปที่เรียบร้อย และรอรับยอดวิวได้เลยค่ะ นอกจากนั้นเรายังมีบริการอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มไลค์ แชร์ คอมเมนต์ต่างๆ สามารถเข้ามาใช้บริการได้เลยนะคะ ตอนนี้ยอดวิวก็ขึ้นครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ บริการร้านเราทำเร็วมากๆ ตรงตามบีฟทุกอย่างค่ะ ทำง่ายสะดวกรวดเร็วทันใจ อย่าลืมมาใช้บริการที่ร้านเรากันเยอะๆนะคะ เพื่อนๆสามารถแอดไลน์ที่ Pumfollow ได้เลยค่ะ